อยากไปแต่มันมาหนูอะ อยากไปอยู่กับยาย
อะไรคะ
ทำบะวุ้น
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ขนม Channel
วันนี้หนูจะไปไหนคะ
ไปกับยายนะ
<laughs> วันนี้เราก็จะไปตัดลำมันเหมือนเดิมเนาะ ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะมาตัดลำมันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ เหลืองานนี้เนาะ นี่งานนี้ แล้วก็งานตรงนู้นนะคะทุกคน ก็จะเสร็จเนาะ ทางฝั่งตะเวนตกเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเอางานนี้ไปบ่ทันเบิดอยู่เนาะ เดี๋ยวรถเพิ่นก็จะกลับมาอีกนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็เหลือทางฝั่งลงนาพี่น้อง ทางข้ามป่ายางไปเนาะอีกงานหนึ่ง แล้วเราก็จะเสร็จสิ้นการขุดมันในปีนี้นะคะทุกคน อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องไปตัดลำมันก่อนนะคะ ไปไสน่ะ ป้าไปตัดลำมันก่อนเด้อ
อยากไปตัดมันมา
โฟกัสอยู่นี่ผู้เดียวเด้อ
หนูอยากไปตัดมันมาหนูอะ อยากไปอยู่กับยาย
อยากไปอยู่กับยาย ฝากไว้ได้บ่นี่ ฝากอันนี้ไว้ได้บ่
โอเค
ฝากไว้ก่อนเด้อ ของป้าเด้อ
โอเค
บาย ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปตัดลำมันก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย หนูจะไปไหนอะ หนูจะไปไหนอะ โอ้ โอ้ ย่างสองก้าวก็ล้ม สิไปไสอะ อย่าไป หายอยู่นั่นน่ะ หาบ่เจอได๋ หาบ่เจอได๋ หือ <laughs> จะไปไส เขาไปหาบ่เจอได๋น่ะ หาโฟกัสบ่เจอได๋อะ <laughs> หน้าตา <laughs> อี จะสร้างเนาะ เฮ็ดหยังไป ไปอยู่ข้างนอกไป
บ่
หยัง ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ <laughs> ทำไมหน้าตาแบบนี้ เราก็จะไปตัดลำมันเนาะ ตัดลำมัน งานนี้ให้มันเสร็จ ตอนนี้เฮาก็ตัดลำมันเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ เปียกเบิดเลย ไปตัดตอนที่ฝนมันเซาตกเนาะ พวกน้ำมันก็เลยค้างตามใบหลายนะพี่น้อง พอหมุนเข้าไปตัดแล้วมันก็เลยเปียก ขนมวุ้นก็คือเปียก เปียกทั้งตัวเลยนะคะทุกคน ยิ่งกว่าเปียกฝนอีก เอา ตอนนี้หนูโฟกัสก็ยังไม่ตื่นนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าหนูโฟกัสเพิ่นตื่น ขนมวุ้นก็จะพาเพิ่นเมือเฮือนเนาะ ไปอาบน้ำแล้วก็วันนี้ซักเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เสื้อผ้าบ่มีใส่กันแล้วพี่น้อง ของขนมวุ้นเสื้อผ้าเฮ็ดงานเนาะ ของพ่อแม่ก็เบิดละ ก็สิได้กลับไปซักเสื้อผ้าแล้วก็เฮ็ดกับข้าวเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เฮาก็เหลืออยู่สามงานเนาะ ทั้งเบิดสามงาน อยู่หม่องฝั่งตะเวนตกนี่มีอยู่สองงานใหญ่เนาะ สองงานใหญ่ ตอนนี้ก็เพิ่งตัดลำไปได้งานหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกงานหนึ่ง แล้วก็มีทางฝั่งทางลงนานั่นอีกงานหนึ่ง ก็จะเฮ็ดให้แล้วเร็วที่สุด ก็น่าจะ 3-4 มื้อนี้แหละพี่น้อง ก็อยากให้มันแล้วก่อนวันที่ 5 อยู่ดอกเนาะ เพราะว่าขนมวุ้นนั้นมีนัดกับคุณหมอวันที่ 5 เนาะ ไปเปลี่ยนยางนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเดือนนี้จะใส่สีอะไรดี <laughs> ตอนนี้ก็จะได้นั่งพักรอหนูโฟกัสตื่นนะคะ มีใครอยากเห็นหนูโฟกัสหลับไหม เดี๋ยวหนูจะพาไปดู นอน บัดเอานอนน่ะนอนยากพี่น้อง พอนอนแล้วบ่อยากมาตื่นเพิ่น วันนี้ฝนตกไปสองรอบนะคะทุกคนเนาะ แต่ว่ากะบ่ได้แฮงปานใดพี่น้อง แต่กะสักพักหนึ่งอะเนาะ มีประมาณมื้อสองมื้อที่แล้วนั่นฝนตก มื้อวานนี้ก็ฝนตกตอนแลงพี่น้อง แต่ว่าไฟบ่ดับเนาะ แต่ว่ามื้อก่อนนี่ไฟดับแบบ ดับตั้งแต่ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละ แล้วก็ดับจนฮอด 9 โมง 10 โมงพู้นเด้พี่น้อง ตอนนั้นฮ้อนแบบฮ้อนแฮงเนาะ หนูโฟกัสเพิ่นก็เป็นคนที่ขี้ฮ้อนเนาะ บัดพอไฟดับเพิ่นก็นอนบ่ได้ แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นนอนกับแม่ขนมวุ้น ขนมวุ้นก็เลยบ่ได้เบิ่งเนาะ แต่ก็กว่าสิดับก็ใช้เวลาโดนเติบ เพราะว่าเพิ่นฮ้อนแหม ขนมวุ้นก็จนได้ออกมาเปิดประตูเนาะ ตอนแรกว่าจะไปนอนข้างนอก แต่ว่าไฟมันดับก็ย้านเนาะ ก็เลยนอนในพื้นอยู่ข้างในห้องล่ะพี่น้อง เพราะให้มันเย็นๆ แหน่เนาะ ไฟก็คือดับแบบ ดับง่ายมากนะคะ วันนี้เห็นน้องบอกว่าก็ดับอยู่เนาะ ตอนที่เพิ่นเข้าเฮือน ตอนสิไปขายมันนั่น ก็ไฟดับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ดับบ่โดนก็มา บางมื้อก็ดับตั้งแต่ค่ำฮอดเช้า บางมื้อก็ดับตั้งแต่เช้าเกือบเบิดมื้อก็มีพี่น้อง แล้วแฮ่งไฟดับบ่อย สัญญาณเน็ตก็มีปัญหาเนาะ ขนมวุ้นช่วงนี้ก็บ่ได้เติมเน็ตมือถือเด้อจ้ะพี่น้อง คันบ่เห็นตอบแชท บ่เห็นตอบข้อความนี่ก็เป็นเพราะว่าบ่มีเน็ตเนาะ <laughs> ก็สิไปตอบหลังจากที่เมือเฮือนแล้วเนาะ แต่ว่าเมือเฮือนแล้วก็มีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นเนาะ มีมื้อวานกับมื้อก่อนนี่ขนมวุ้นตอบคอมเมนต์ รู้สึกว่าตอบแล้วคอมเมนต์มันบ่ขึ้นแหมพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นบ่เนาะ แต่ก็พยายามทยอยตอบเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้กลับไป คันมีเวลาก็จะตอบคอมเมนต์พี่ๆ FC เนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของขนมวุ้นนะคะ ถึงจะเป็นช่องที่ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะทุกคน สิ่งใหม่ๆ จะตามมาหลังจากนี้หรือเปล่า โอ้ แมลงหลายแฮงพี่น้อง ขนมวุ้นขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ โฟกัสก็ตื่นแล้วนะคะทุกคน ตื่นมาแล้วก็แอ่วเนาะ <laughs> กินนมได้ลูก ขอกิน ป๋าสิพามาเฮือนแล้ว หนูโฟกัสจะกลับบ้านไหมคะ อย่าฮ้อง ขอกินนมติล่ะ แต่ว่ากินนม นี่งานฝั่งพุ้นเพิ่นก็กำลังเอาหัวแหกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หัวแหกก็คือหัวที่มันอยู่ขอบๆ มันจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่มันบ่แม่นแถวตรงอะแหม ที่เป็นแถวแบบแถวข้างๆ เอาออกมันจะได้แบบไถตัวอื่นมันจะได้ง่ายเนาะ จะได้บ่เหยียบนำเนาะ อยู่พู้น เอ้า โฟกัสฮ้อง โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ขนมวุ้นก็จะพาหนูโฟกัสกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นมากๆแล้ว แล้วก็จะกลับบ้านไปอาบน้ำ เพราะว่าตอนนี้ขนมวุ้นก็คือเปียกหมดทั้งตัวนะคะ ไม่ได้ตากฝนนะคะทุกคน ไปตัดอันลำมันพี่น้อง เปียกเบิดเนาะ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านไปอาบน้ำเนาะ พาหนูโฟกัสเพิ่นเมือเฮือนนำ เมือเฮือนบ่ อิหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาของช่องขนมวุ้น เพื่อจะได้เป็นรายได้ให้กับขนมวุ้น แล้วก็หนูโฟกัสนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เนี่ย บ๊ายบาย โฟกัสบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย ไม่เห็นหน้าเลย ไหนดูสิ ก้มมาสิ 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 สองสาม
บ๊ายบาย
<laughs>